ครับก็สวัสดีเพื่อนๆ ทุกท่านครับวันนี้ลุงจงป้าเสริมมาแล้ว ก็จะพาเพื่อนๆมาดูอีก หนึ่งภารกิจของลุงจงนะครับ จะเป็นอะไรนั้นจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวลุงจงพาไปดูเลยครับ จะเป็นล้อถังบรรจุอาหาร แล้วก็เขาจะทำ ทำสเตอร์ไว้ตรงนี้ใส่สเตอร์แล้วก็พ่วงกับ พ่วงกับโซ่ขึ้นไปใส่ ถังอาหารเพื่อ เพื่อเพื่อล้อล้อตัวนี้วิ่งไปมันก็จะไปขับเคลื่อนตัว ถังอาหารให้ปล่อยอาหารไปด้วยนะครับประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าว่า รุ่นนี้มันเป็นของ ไทยประดิษฐ์เมื่อสามสิบปีที่แล้วครับ เขาทำเขาทำมาคือเขาใส่ลูกปืน ใส่ตลับลูกปืนนะครับใส่ตลับลูกปืนใส่ลูกปืนด้านเดียว คราวนี้ลูกปืนมันแตก เดี๋ยวลุงจงไปเอาตัวอย่างลูกปืนมาก่อน จะเป็นลูกปืนอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะใส่เข้าไป แต่ มันลูกปืนลูกปืนมันอยู่ด้านเดียวแล้วมันนี้คราวนี้มันแตกแล้วมัน มันเอาออกไม่ได้ครับตัวตัวขอบนอกของ <coughs> ตัวขอบนอกของลูกปืนเนี่ยมันยังคาอยู่มันยังติดอยู่ มันเอาออกไม่ได้เพราะมันไม่มีพื้นที่ที่จะสกัดออกเพราะว่าด้านนี้มันรูเล็กนิดเดียว เอาสกัดใส่เข้าไปมันก็ นี่ครับมันมันสกัดไม่ได้มันไม่ถึง จะสกัดบ่าตรงนี้นิดเดียวมันก็ไม่ถึง ถ้าเป็นของรุ่นใหม่ที่ลุงจงทำก็ลุงจงจะใส่ลูกปืนสองด้านนะครับ ลุงจงจะใส่ลูกปืนสองด้าน ที่ลุงจงทำมาใหม่นะครับ ใส่ลูกปืนสองด้าน มันจะเอาออกง่าย เพราะว่ารูมัน รูมันทะลุกันแล้วก็เราเอา เอาลูกปืนด้านที่มันดีออกก่อนแล้วก็ ใช้สกัดสกัดตัวขอบขอบนอกของลูกปืนตัวนี้ออกได้แต่คราวนี้มัน มันไม่ได้ครับเพราะว่ามันมีลูกปืนด้านเดียว วิธีแก้ปัญหาก็คือ เราจะต้องตัด ตัดเอาเหล็ก ตัดเอาเหล็กสิบสองประมาณนี้ครับ เอาเข้าไป เอาเข้าไปในวงในของมันวงในของ เอาเข้าไปในวงในของลูกปืนนี่ครับของของปลอกลูกปืนตัวนอก เอาลงเข้าไปเอาลงเข้าไปข้างใน เดี๋ยวลูกจงลุงจงตัดเหล็กตัวนี้มาก่อน ก็จะใส่ลงไปประมาณนี้นะครับ พอเราใส่ลงไปแล้วก็ ทำการเชื่อม ขอบเชื่อมขอบปอกลูกปืนตัวที่มันติดอยู่กับล้อล้อล้อรถเข็นล้อเครนเนี่ยครับ เชื่อมปอกตัวนั้นให้มันติดกับ เหล็กสิบสองตัวที่เราหย่อนลงไป สองด้านนะครับ แล้วก็ใช้สกัดส่งอีกด้านหนึ่ง ออกมาเดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันจะสำเร็จไหม ออกเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ อย่าเวลาเราออกก็อย่าให้มันมาติดกับ วงล้อด้านนอกนะครับออกเฉพาะขอบลูกปืน ที่มันติดอยู่กับวงล้อนะครับ แล้วคราวนี้เราก็จะใช้สกัด ใช้เหล็กสกัด ใช้เหล็กสกัดอย่างนี้นะครับ ต้องขอโทษนะครับผม ลุงจงใช้มือจับกล้องแล้วก็ใช้ เท้าเหยียบตรงลูกล้อไว้นะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ คราวนี้ก็สกัดนะครับ เพราะว่าสกัดมันก็จะมา มาค้ำตรงที่ ที่เราที่ลุงจงออกไว้นะครับ อ่าครับเริ่มขยับออกมาแล้ว เนี่ยครับเริ่มขยับออกมาแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับ คราวนี้ลุงจงแรงๆเลยนะครับ ปึ้ง ไปนู่นเลย สกัดออกมาหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ที่มันออกมา ตัวสกัดเราก็อยู่นี่ มันก็จะมา ส่งตัวนี้ออกมาอย่างนี้นะครับ ในกรณีที่ออกยากนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ทำให้เพื่อนๆได้ดู อ่า เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับอ่าเกร็ดแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับเกร็ดความรู้แบบชาวบ้านชาวบ้าน ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วลุงจงก็จะ ใส่ลูกปืนตัวใหม่ เบอร์หกสองศูนย์สี่เข้าไป แล้วก็จะไปประกอบให้ลูกน้องได้ใช้งานต่อไปสำหรับคลิปนี้ลุงจงก็ต้องขอจบแค่นี้นะครับขอบคุณมากนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม